สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับ ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หลังจากที่จบการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย โดยไทยพบกับญี่ปุ่นนะครับ โดยญี่ปุ่นก็เอาชนะไทยได้ 3 เซตรวดนะครับ ถึงไทยจะแพ้ 3 เซตรวด แต่ก็มีชาวอาเซียนแห่ชื่นชมนะครับ และพวกเขาจะมีมุมมองอย่างไร เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ แน่นอนว่าการเจอกับแชมป์ VNL 3 สมัย ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศไทย หวังว่าทีมชาติของอินโดนีเซียจะทัดเทียมเท่ากับญี่ปุ่น และเข้าสู่ VNL ได้ในไม่ช้า ทีมชาติอินโดนีเซียชายเป็นทีมที่แข็งแกร่ง คุณสามารถทำมันได้ ความเห็นท่านต่อมาครับ คุณภาพต่างกัน ญี่ปุ่นเหนียวเกินไป ความเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยกำลังเล่นได้ดีในตอนนี้ และความเห็นท่านต่อมาครับ ว้าว นั่นมันทีมหลักของญี่ปุ่นเลยนะ ฮ่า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 และความเห็นท่านต่อมาครับ ผู้ชมอิหร่านหยาบคายมาก คุณควรเคารพนักวอลเลย์บอลทุกคน แม้ว่าคุณจะไม่ได้เชียร์ก็ตาม ความเห็นท่านต่อมาครับ ญี่ปุ่นนั้นระดับโลก ส่วนไทยนั้นระดับเอเชีย ความเห็นของท่านต่อมาครับ ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่ไทยจะเอาชนะญี่ปุ่นได้ในครั้งต่อไป ความเห็นของท่านต่อมาครับ ทีมไทยชุดนี้พัฒนาได้น่าพอใจ แม้ไม่ชนะแต่ก็ว้าว ความเห็นท่านต่อมาครับ ปรากฏว่ามีชาวอินโดนีเซียจำนวนมากแสดงความคิดเห็นที่นี่ ญี่ปุ่นที่ดีที่สุดควรเคารพประเทศไทย ความเห็นต่อมาครับ ไทยเล่นได้ดีมาก แต่พวกเขาต้องผิดพลาดให้น้อยลง ความเห็นท่านต่อมาครับ เอาเลย อินโดนีเซียกับไทยจะไปโชว์ให้โลกเห็น อย่านึกว่าวอลเลย์บอลอาเซียนนั้นอ่อนแอ ความเห็นต่อมาครับ แม้ว่าพวกเขาจะแพ้ 3-0 แต่ไทยก็เล่นได้ไม่ธรรมดา และก็มาถึงความเห็นท่านสุดท้ายนะครับ เราเล่นได้ดีขึ้น แต่เราไม่สามารถบล็อกนิชิดะได้ เราต้องปรับปรุงมากกว่านี้ สนับสนุนประเทศไทยเสมอ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถึงจะแพ้ 3-0 แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราสู้ได้ดีเลยทีเดียวกับอันดับท็อป 5 ของโลก และหลังจากนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ